สมใจและงานจักสาน ในหมู่บ้านเล็กๆทางเหนือที่มีรั้วไม้ไผ่และสวนดอกไม้สวยงาม ยายสมใจวัย 78 ปี อาศัยอยู่กับหลานชายที่น่ารักชื่อ ต้นน้ำทุกเช้า ตรู่แสงแดดอ่อนๆสาดส่อง เข้ามาในบ้านยายสมใจ จะนั่งลงที่ระเบียงไม้ไผ่ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยงานจักสานที่เธอรัก ต้นน้ำชอบมานั่งดูยายสมใจสานของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหูหิ้วกาแฟ สวยๆ หรือตะกร้าผลไม้ใบเล็กๆ ยายสมใจ มักจะเล่าเรื่องราวในอดีตให้ต้นน้ำฟังเสมอ เสียงหัวเราะและเรื่องเล่าของยายทำให้บ้านอบอุ่นไปด้วยความสุข วันหนึ่งต้นน้ำถามยายด้วยความสงสัย ยายจ๋า การจักสานนี่มันช่วยให้สมองของยายแข็งแรงได้จริงๆเหรอจ๊ะ ยายสมใจหัวเราะเบาๆดวงตาเปี่ยมด้วยความเมตตา จริงแท้หลานเอ๋ย งานจักสานไม่ได้สนุกแค่ทำมือ แต่สมองเท่าของยายก็ได้ออกกำลังหลายส่วนเลยนะ ยายสมใจอธิบายว่า เวลาที่ยายคิดว่าจะสานลวดลายแบบไหนดี จะทำหูหิ้วกาแฟขนาดเท่าไหร่ สมองส่วนหน้าของยายก็จะทำงานหนักเลยนะหลาน มันช่วยให้ยายวางแผนตัดสินใจ และจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นไงจ๊ะ แล้วเวลาที่ยายจำวิธีสอดสานไม้ไผ่ทีละขั้นตอน หรือจำลวดลายที่เคยทำมาสมอง ส่วนฮิปโปแคมปัสก็จะทำงานมันช่วยให้ยายมีความจำระยะยาวที่ดี และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ง่ายขึ้น ทำให้สมองไม่เสื่อมเร็วนะจ๊ะ ยายสมใจเล่าต่อ การมองสีความหนาและขนาดของไม้ไผ่ แล้วจัดตำแหน่งให้สวยงามสมองด้านข้าง และท้ายทอยของยายก็ทำงานประสานกัน ช่วยให้ยายรับรู้ภาพได้ดี และมือกับตาก็ทำงานร่วมกันได้คล่องแคล่ว ยายสมใจชี้ไปที่งานจักสาน และเวลาที่ยายใช้มือสอดสานบิดและจับไม้ไผ่สมอง ส่วนมอเตอร์ก็จะถูกกระตุ้นทำให้มือและแขนของยายคล่องตัวไม่เกร็ง และยังช่วยให้ยายทรงตัวได้ดี ไม่ล้มง่ายด้วยนะ ยายสมใจขยับมือให้ดู ที่สำคัญที่สุด การที่ยายได้จักสานกับหลาน หรือกับเพื่อนบ้านอย่างสนุกสนานทำให้ยายอารมณ์ดี ลดความเครียดและมีความสุข สมองส่วนลิมบิกก็จะทำงานช่วยลดความเสื่อมจากความเครียด และยังส่งเสริมความจำให้ดีขึ้นอีกด้วย ยายสมใจยิ้มกว้าง ยายสมใจสรุปให้หลานฟังว่า การจักสานไม่ได้แค่สร้างของสวยงามเท่านั้นนะ หลาน แต่สมองของยายได้ออกกำลังหลายส่วน ทั้งคิดวางแผนใช้มือกับตา และที่สำคัญหัวใจของยายก็สุขด้วย มันช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อมได้ดีจริงๆเลยจ้า ต้นน้ำยิ้มกว้างด้วยความเข้าใจ หนูเข้าใจแล้วจ้ายาย ต่อไปนี้หนูจะมาช่วยยายจักสานทุกวันเลยนะ เพื่อให้สมองของหนูแข็งแรง และมีความจำดีเหมือนยายจ๋า ตั้งแต่นั้นมาสองยายหลานก็ช่วยกันจักสานอย่างมีความสุขในทุกๆวัน